เมื่อนุ๊ก ธนดล อัพสตอรี่ IG
Okay. Yeah.
อ้วนครับเขาใช้เรียกแฟนหรือเปล่านะ
ถ้าเธอจะถามว่ารักเธอเท่าไร ฉันคงให้เธอได้แค่นี้
ไปไปไป
เขาอ้วน
ไป
เอ้ยอย่าเพิ่งเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 อะไรนะคิวประโยคนี้เต็มหน้าฟีดอะไรนะอะไรนะอะไรนะ
คือผมเปิดเฟซมานี่แล้วก็ไอจีบ้างอะไรบ้างอะไรครับอ้วนอะไรครับอะไร
อะไรนะครับอ้วนครับอ้วนเราต้องถามสองคนนี้นะ
ไม่อันนี้จริงๆนะจริงๆเพราะว่า
พี่ว่า
เปิดไปที่เฟซพี่นุ๊กก็ครับอ้วนครับอ้วน
คือถามเขาเลยครับถามเขาเลยเพราะว่าเมื่อเช้าผม
ครับมันมาจากไหนครับพี่ครับอ้วนเนี่ยครับ
คือผมปวดขี้ผมไม่รู้เรื่องเขาจะ ถามเขาเลย
ก็ไม่รู้ <laughs> ก็ตอบครับอ้วน
งั้นก็บอกไปตรงๆว่าพูดก็ตอบผมตลอดเลยครับอ้วนอ้วนเรียกกันตลอด
แล้วแบบประโยคนี้แบบ
ก๊อปปี้ไส้น้อยมา
อะไรครับอ้วนแล้วแบบ แฟนคลับไปเม้นแบบเต็มเลยอะไรอ่ะ
วันนี้มาจากแฟนคลับจากภูเก็ตจากพัทลุงหรือว่าจากทางใต้ก็
อ๋อ มันเป็นคำตอบรับ
แชทมาถามเยอะ
โอ้
พี่คิวถามพี่นุ๊กพี่ปายด้วยนะว่าครับอ้วนคืออะไรนะครับ
ครับอ้วน
<laughs>
ก็มันเป็นคำ
ทำอะไร
ส่งท้ายไงครับเขาเฉยๆมันไม่น่ารัก
อ๋อ
ครับอ้วน
ช่วงนี้อ้วนขึ้นก็เลยว่าอ้วนเหรอ
ครับอ้วน
I believe I can.